วันนี้รถพามาอยู่ที่ห้องอารับแขกที่บ้านของรถนะคะ ก็ พอดีรถจะมาติดตั้งไอ้ทำเตาผิงนะคะ เพราะว่าบ้านรถไม่มีนะคะรถจะใช้ ทำความร้อนด้วยฮีเตอร์นะคะ นะแต่ว่า ห้องรับแขกเนาะก็เอ่อเพราะว่าปกติรถไม่เคยอยู่กันห้องรับแขกไงก็เลยเออนะ เลยซื้อมากันใหม่ค่ะเนี่ยรวมๆแล้วนะคะที่จ่ายไปเนี่ยทั้งหมดเลยนะที่ต้องทำเพราะว่าจะต้องต่อขึ้นไปนะคะเพื่อให้มันออกไปข้างบนนู่นนะคะ ควันนะคะ ก็แผ่นความร้อนเลยทุกอย่างนะ สองพันห้าร้อย ยูโรได้เนาะแพงมากเลยนะเครื่องตัวนี้แล้วหนักมากเลยนะ ไอ้เตา ทำความร้อนนะคะ ก็จะใกล้ๆกับกับทีวีนะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามันมันจะมีตัวกั้นอยู่นะคะนะ มิสเตอร์ก็ทำคนเดียวค่ะรถก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ นี่ค่ะ กำลังจะต่อท่อนะคะ <laughs> ท่อ ทำเองหมดนะคะ ไม่ได้จ้างช่างนะคะเพราะว่า อ่าเขาเรียกอะไรประหยัดค่ะประหยัด <laughs> ไอตัว นี่ล่ะเดี๋ยวดูมิสเตอร์แล้วกันนะคะ
Cagante.
<laughs> ไอตัวฐานตรงนั้นนะคะที่รอง ไอเตาผิงน่ะมิสเตอร์ก็ทำมาจากที่ทำงานนะคะ หนักมาก ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้รีบร้อนอะไร ก็ไม่รู้จะเสร็จวันไหนนะคะวันนี้วันที่ สองนะ อาจจะนู่นนะวันที่สิบ <laughs> ต้องตัดค่ะต้องตัดเพราะว่ามิสเตอร์เป็นคนทำละเอียดมากทุกสิ่งทุกอย่างนะก็นะ ก็พอดีรถก็ รอโซฟาด้วยค่ะเพราะว่าสั่งโซฟาไปอันใหม่นะสั่งโซฟาใหญ่ก็เลย ทำทุกอย่างให้มันใหม่หมดเลยค่ะนะไม่ใช่ใหม่หมดเขาเรียกอะไรตอนแรกว่าจะไม่ทำอะไรนะ ก็ ตัดปัญหาซื้อ เตาผิงมาใหม่ก็สั่งโซฟาใหม่ค่ะเพราะว่าโซฟานี่เก่ามากแล้วนะหลายปีแล้ว มิสเตอร์ค่ะ รถพามาดูนะมิสเตอร์ทำงานอยู่นอกบ้านนะคะก็คือก่อกำแพง กำแพงตรงหน้าบ้านเนี่ยค่ะนะแค่ตรงนี้ค่ะนะตรงตรงช่วงประตูนะ ประตูก็ ประตูอัตโนมัติเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเต็มที่นะคะเพราะว่าจะต้องเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ จะต้องทำตรงนี้ให้มันโอเคกว่านิดนึงแล้วก็ติดไฟนะคะเนี่ยเนี่ยค่ะ ติดไฟด้วยค่ะไฟยังไม่เรียบร้อย <laughs> ยังเป็นพลาสติกอยู่แต่ว่าประตูเนี่ยใช้ได้แล้วนะโอเคหมดแล้ว ก็ นะมิสเตอร์ก็ทำของเขานะคะไปเรื่อยๆ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะเพราะว่าทำไม่เป็นค่ะ ถึงจะช่วยก็ ไม่ถูกใจเขาก็ไม่อยากจะช่วยนะ <laughs>
Yo muy despacito, no como la...
Claro.
¿Sabes la, la chica de, de tu casa?
¿Quién? Ah, de mi, mi casa นะ อ่าอืมอืมอืม
La señora de tu casa. Yo no, yo...
<laughs> มิสเตอร์บอกว่าฉันฉันทำเร็วไม่ได้อะมันไม่เหมือนกับกับผู้หญิงที่เคยไปทำงานที่บ้านเธออะเคยไปสร้างก่ออย่างเงี้ยค่ะทำเร็วมากมิสเตอร์บอกฉันทำอย่างนั้นไม่ได้ <laughs> อ่ะค่อยๆทำไป
Lento pero seguro.
นู่นนะคะไอ้ตรงนั้นก็ยังไม่เสร็จดีนะคะ เป็นบ้านที่เก็บไม้นะคะ
Quiero hacer un curso con la señora este año, ¿eh?
Bueno si quieres มิสเตอร์บอกว่าฉันจะไปเรียนก่อสร้างกำแพงกับผู้หญิงคนนั้นละกันนะอะไรเงี้ย <laughs>
Pecho, ¿qué? ¿Quieres coche? ¿Eh? Ferrari rojo, ¿quieres?